สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่ทุ่งนาครับ ฝนก็สิตกครับผม อือ ฝนก็สิตกครับ ไปอยู่ทุ่งนาครับตอนนี้กองเฟืองครับผม บ่เบิ่งลูกเนาะกินคนเดียวพู้นทักเพิ่นพู้น อู้ บ่ผมบ่บ่ต้องไป บ่ต้องมามันสิล่มมันสิล่มกล้องสิล่ม <laughs> มาหลายโพดครับ พู้น เต็มอยู่ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ เบิ่งเดียว โอ้ตอนนี้อยู่ทุ่งนาครับผม อยู่ทุ่งนาครับ ฝนก็สิตกครับผม ว้ายบังอีกแล้ว โอ้ลงไปลงไปลงไป โอ้ยจะมาเอาหอยละถุงอีก ถอยแม่โอ้ยถอย ยู ลงไปเดี๋ยว ไปดู เออ บังไปแล้วไปเลยพี่เฮ้ยเอาลูกไปหาลูก โอ้ย ดื้อครับผม พอแล้ว พอแล้ว อย่ามาอย่ามา โอ้มีแต่เหยา ลมไปแล้วลูกโอ้ยผมสูงเดี๋ยว โอ้มึงครับมีแต่เด็กหน่อยครับผม มีแต่เด็กหน่อยครับ พูดเด็กหน่อยขึ้นมาเต็มเลยครับ เด็กน้อยขึ้นมาเต็มเลยครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนาครับผม นี่ครับว้าย โอ้ยเล่นหลายโพดผมสู เหยาเอาไปเบิดแล้ว แม่ยังลูกเบิดแล้วครับผม มึงก็ไม่แย่งกันยิง เยอะ เอ้ โอ้มึงครับยังเบิดแล้วครับ แม่อาเยา ยังเบิดแล้วครับผม เออ คนกินก็บ่ได้โอ้อยู่ข้างล่าง ไปเบิดแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยว โอ้ยไปแล้ว นี่แหละครับผม แน่ โอ้ยอย่าแย่งกันเลย เออ เบิ่งเด้อครับผม ดื้อคือหยังครับ บ่นอนบ่เทื่อ นี่ครับ โอ้ยเบิดแล้วแม่ มีมีแต่ตัวดื้อๆครับผม อันดื้อคือหยังนี่ครับ ดูเบิ่งดิ อืมเห็นบ่ เห็นบ่ ขอบคุณครับผมครับ หาล้านดวงใจครับ มาเบิ่ง น้องหมาครับผม ออกมาอยู่ทุ่งนาครับเบิ่งติล่ะ อู้มีแต่มีแต่ตัวดื้อๆครับผม โอ้ มีแต่ตัวดื้อๆครับ เฮ้ยเอ้า ทักทายหน่อย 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 ครับผมขอบคุณครับ เบิ่งน้องหมาครับผม บ่หลับบ่นอนครับผมเล่นอย่างเดียวครับ อืม ลงไปลงไปลงไป เออ ดื้อครับ เล่นทั้งคืนเลย <laughs> เล่นทั้งคืนดูดิแม่มาแล้ว เดี๋ยวเล่นทั้งคืนเลยครับผม ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะกู้ อืม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ดูดิครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดูดู ดูครับไม่ไหวแล้ว <laughs> ขึ้นมาเต็มแล้ว เอาเอาไป เอาเดี๋ยว เอา ไม่ไหวแล้วดูครับผมโอ้เดี๋ยว โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น โอ้ยหมดแล้ว เอา เอา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ ใจเย็นครับผม ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ย พวกสู้ใจเย็นเลยโอ้ โอ้กินทีตัวดิ ใจเย็น เออดูครับผม ดูดิส่วนแค่ไหนดูครับดูดิแต่ละตัวดูดิ โอ้ย ดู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 ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอาเอาเอา เอาเอาเอา เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วโอ้ เอาเข้าไปเอาเข้าไป หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เอาไปทิ้งด้วยเลยกินหมดแล้วก็เอาไปทิ้งด้วยเลย หมดแล้วก็เอาไปทิ้งด้วยเลยว้าย นี่เหลืออยู่นิดนึง แม่ง เอาไปกินเลย ไม่ปล่อยให้ลูกเลย ดูดิครับ ส่วนแค่ไหนดูดิ หมดแล้วมันหมดแล้ว ดูดิดูดูดู โอ้ขึ้นมาเต็มเลยครับเดี๋ยว หมดแล้ว เอาไอ้หมี ทักทายหน่อย เอ้ยใจเย็นสิ นี่ไอ้หมีครับทักทายหน่อยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ออกมาอยู่ทุ่งนาครับ ออกมาอยู่ทุ่งนาครับ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วครับ ดื่มครับมีอยู่หาโต้ครับผมกับเมย์ หกโต้ครับ ขอบคุณครับที่รับเขารับชมครับผม แน่ใจเย็น หมดแล้วหมดแล้วเอาทิ้งแล้ว นู่นถุง ดำอยู่นี่ ไอ้แดงมานี่เร็ว มาทักทายหน่อยเร็วไอ้แดง แดง แดงครับ นี่ไอ้แดงมาแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เห็นไหม สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่ก็ดึกแล้วครับ ขอบคุณครับก็มารับชมครับ ขอบคุณครับก็มารับชมครับ <laughs> กินแนวใส่ผู้เอาลงไปลงไป ไปลงไปลงไปลงไปได้แล้วไอ้แดงลงไป มา มาไอ้เสือตัวนี้ไอ้เสือครับ อู้ตัวนี้ไอ้เสือครับ ตัวนี้ไอ้เสือเสือมาแล้วไอ้เสือตัวร้ายนี่ไอ้เสือมาแล้ว ตัวนี้ตัวลายไอ้เสือครับ เอาทักทายหน่อย สวัสดีครับผม เอายกมือขึ้นแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ย สวัสดีครับผม ดูเยอะเลยวุ่นเลยครับผม ดูครับ <laughs> ไม่หลับไม่นอนเลยดูครับ ไปแล้วนี่ไอ้ไอ้ดำอีกตัวหนึ่งไอ้ดำมานี่ไอ้ดำดำตัวสองตัวนั้นไอ้เสือเมื่อกี้ ตัวนั้นไอ้เสือตัวนี้ไอ้ดำดื้อตัวนี้ไอ้ดำดื้อ ตัวนี้ดำดื้อ ดำดื้อครับนี่ดูดิดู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 ทักทายพี่เขาหน่อย ทักทายพี่ กนกรกันท่า จู้สวัสดีครับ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  วูพอแล้ว อู้ไปเล่นอะไรนะ ฮะ เล่นอะไรกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย เล่นอะไรกัน นี่ตัวนี้ขนาดไอ้ดื้อยังไม่ไปไหนเลย แต่นั้นไม่ดื้อมันยังไม่ไปเลยดูดิครับตัวนี้ดื้อสุดแล้วแต่ไม่ไปครับ มาทักทายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับกดห้าล้านดวงใจครับ อู้จะไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่าตัวนี้ดื้อสุดครับ แต่ไม่ไปกับเขาครับ นี่ดำอีกตัวหนึ่งตัวนี้ไอ้ดำปุ้ยตัวนี้ไอ้ดำปุ้ยครับ นี่ตัวนี้ไอ้ดำปุ้ย ดำปุ้ยปุ้ยครับ อ้าวขึ้นมาจะนอนอย่างเดียวครับ ไอ้นี่จะนอนอย่างเดียวครับ นี่ปุ้ยนี่จะนอนอย่างเดียวครับ ปุ้ยนี้ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับจะนอนอย่างเดียวครับ เออจะนอนอย่างเดียวครับ อย่า <laughs> ดูดิครับ จะนอนอย่างเดียว ไปแล้วไปแล้ว จะนอนอย่างเดียวครับขอบคุณครับกับเจ็บร้านดวงใจครับผม ที่รับชมครับผมเอ้าขอบคุณเลยครับขอบคุณครับจะนอนแล้วเหรอจะนอนแล้วเหรอจะนอนแล้วเหรอวายตัวนี้ ปุ้ยครับปุ้ยครับ โอ้ จะไปไหนจะไปไหน มานี่เลยมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ เอามาแล้วมาแล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งไหนไม่ใช่ ตัวนี้ไหนเราไปไหนแล้ว <laughs> มีหลายตัวครับ เอ้า ไม่มาก็เอาแดงมาเหมือนเดิมแหละไอ้แดง ไอ้แดงไอ้แดง ไอ้แดงครับไอ้แดงครับ เอาหวัดดีเร็วหวัดดีเร็ว จู้หวัดดีครับ ไม่หลับไม่นอนเลยพากันเล่นครับผม ขอบคุณครับกดสีล้านน้องใจครับผม นี่ ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยมาอีกแล้วไอ้ปุ้ยมาอีกแล้วไอ้ปุ้ยมาอีกแล้ว ไอ้ปุ้ยปุ้ย <laughs> เอาอย่างเดียวเลยเอาเอาเออไปกลับไป ไปไป มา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  มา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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเดี๋ยวจะลงแล้วนี่จะลงแล้วนี่มาขอบคุณก่อนขอบคุณที่นี่ก่อน ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมครับผมผมก็กำลังจะนอนครับนี่ ขอบคุณครับ เออทักทายเร็ว ผมก็กำลังจะนอนครับผม ผมก็กำลังจะนอนครับ ขอบคุณครับผม ตอนนี้ก็สี่ล้านดวงใจครับผม ขอบคุณครับตอนนี้อยู่ทุ่งนาครับโอ้ครับน้องหมาครับ น้องหมามีอยู่ห้าตัวโอ้ จะนอนแล้วจะนอนแล้วครับขอบคุณครับผม นี่ก็จะลงแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับที่มารับชมครับกับน้อง หมาน้อยครับ พากันไปเบิดแล้วครับผม ต้องใส่อย่างนอนแล้วครับผมเบ้อจะดุดดุดดุดลงไปแล้วขอบคุณครับผม ที่รับชมครับผมขอบคุณครับ